กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเขียวขจี มีสุนัขจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่งเดินเพ่นพ่าน ท้องของมันร้องจอกจอก ขณะที่มันมองหาอะไรกิน มันดมดมตามพุ่มไม้และต้นไม้ หวังว่าจะเจออาหารสักชิ้น ทันใดนั้น มันก็เห็นพวงองุ่นสุกงอมห้อยอยู่บนเถาสูง องุ่นเป็นประกายระยิบระยับในแสงแดด ทำให้น้ำลายสุนัขจิ้งจอกสอ มันเลียริมฝีปากและตัดสินใจพยายามเอื้อมคว้าองุ่น มันกระโดดขึ้นไปหลายครั้ง แต่องุ่นอยู่สูงเกินไป ด้วยความหงุดหงิด สุนัขจิ้งจอกพยายามอีกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่สำเร็จ ทุกครั้งที่พลาด ความมุ่งมั่นของมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น มันพยายามปีนต้นไม้ แต่กิ่งก้านก็เปราะบางเกินไป มันมองหาทางอื่น แต่ก็ไม่พบ ในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้า สุนัขจิ้งจอกก็ยอมแพ้ มันเดินจากไป พร้อมกับพึมพำกับตัวเอง องุ่นพวกนั้นคงเปรี้ยวอยู่ดี มันว่า ขณะที่มันเดินจากไป มันรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย องุ่นยังคงห้อยอยู่สูงบนเถา ไม่มีใครแตะต้อง สุนัขจิ้งจอกหายเข้าไปในป่า ไม่เหลียวกลับมามองอีกเลย คติสอนใจของเรื่องนี้คือ เป็นเรื่องง่ายที่จะดูถูกสิ่งที่เราไม่สามารถได้มา บางครั้ง เมื่อเราล้มเหลวในการทำบางสิ่งบางอย่าง เราก็มักบอกตัวเองว่ามันไม่คุ้มค่า นี่เป็นวิธีที่เราปกป้องตัวเองจากความผิดหวัง แต่สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงพฤติกรรมนี้ เพื่อที่เราจะเข้าใจความรู้สึก และแรงจูงใจของตัวเองอย่างแท้จริง และบางที อาจลองพยายามอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นที่มากขึ้น จงจำไว้ว่า การล้มเหลวไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่าให้มันหยุดคุณ นี่คือบทเรียนจากเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับองุ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา ถ้าคุณชอบเนื้อหานิทานอีสปที่เราทำอยู่ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ การกดติดตามช่องจะช่วยให้คุณไม่พลาดนิทานเรื่องใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังครั้งต่อไปค่ะ